สวัสดีครับ ผมนิน ZENZEEN นะครับ เป็นผู้เล่นทีม MS ชลบุรี พับ จี พี ซี นะครับผม Five Fact ของผมก็คือ ข้อที่หนึ่งผมไม่ชอบการวาดรูป ไม่ชอบมากๆเลยครับ ไม่ชอบจนแบบวาดออกมาเป็นลายแทงได้เลยครับ ไม่ใช่การวาดรูปของผม ข้อที่สองก็คือ ผมไม่เคยไว้ผมยาวครับ ตั้งแต่เรียนมัธยมมาผม skinhead ยาวๆจนถึงปัจจุบันครับ และข้อที่สาม หนึ่งวันนี่คือผมต้องกินชาตลอด ต้องมีชาทุกวันครับ ไม่ว่าวันไหนก็ต้องกินครับ ข้อที่สี่ก็คือ ผมชอบเล่นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ มากกว่าแนว เอฟ พี เอส ครับ แต่ผมแข่ง เอฟ พี เอส นะ ข้อที่ห้า ผมไม่ได้ชื่อนินครับ ที่จริงแล้วผมชื่อซีน หรือว่า ZENZEEN นั่นแหละครับ แต่นินเป็นชื่อที่ว่าเพื่อนเรียกติดๆกันมาตั้งแต่สมัยที่ผมยังแข่งเกม เอส เอฟ หนึ่ง ครับ มันเป็นชื่อตัวละครที่เรียกติดๆกันมาครับ และนี่ก็คือ Five Fact ของผมนะครับ ยังไงก็ฝากเชียร์ทีม MS ชลบุรีใน Facebook Fanpage แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ